สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ วันนี้คือ จริงจังกับการทำแยมนะ <laughs> คือได้เนื้อมะม่วงนะ เนื้อมะม่วงกุ้ยเฟยยังมีอยู่เนาะ ก็อันนี้ตามเตรียมจะปั่นแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรามากวนกันวันนี้คือจะกวนเก็บไว้นะ ทากับขนมปังนะ เอาไว้เด็กๆทานเวลาที่เรียนออนไลน์ก่อนเนาะ เป็นอาหารว่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกวนกันเลยจ้า ง่ายๆนะแยม แต่ว่าเจ๊แตมไม่ได้ใส่เจลาติน ไม่ได้ใส่อย่างอื่นนะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะมีความ จะมีความหวานอยู่แล้ว แต่ว่าแต่วันนี้จะใส่แบบ เอ่อ เกือบสุกนะ แต่ยังไม่ได้สุกจัดนะ จะสุกแบบพอดีพอดี ก็คือต้องการที่จะให้มีความ ออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ เปรี้ยวนิดๆนะ ก็คือจะไม่ปรุงอะไรเลย อาจจะใส่เกลือไปสักนิดนึงนะ เท่านั้นก็พอนะ สำหรับแยมมะม่วงของเราในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ พี่น้องให้แตมปั่นมะม่วงมาแล้วนะคะ อ่ะ เทเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวนี้ต้องเปิดไฟอ่อนๆแล้วค่อยๆกวนนะคะ วันนี้เยอะนะคะ เยอะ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 มาก โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องจะใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ กวนไป กวนบ้างพักบ้างพี่น้อง โอเค ช่วงนี้มันไม่มีแดดเนาะพี่น้องเนาะ เออมันก็เป็นเหมือนแยม มันก็เป็นเหมือนมะม่วงกวนแบบ มะม่วงกวนที่ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ มะม่วงกวนที่ไม่ต้องตากแดดค่ะ เดี๋ยวเราก็กวนไปเรื่อยๆเนาะ สักสิบนาที ยี่สิบนาที สามสิบนาที กวนไปเรื่อยๆมันแห้งๆนะ มันก็สามารถเก็บใส่กระปุกนะคะ ไว้ทานเล่นได้นะคะ เก็บใส่กระปุกแล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ เพราะถ้าทานสดๆก็เบื่อนะพี่น้อง นะ ทานสดๆแล้วก็เบื่อเนาะ มะม่วง ตอนนี้มะม่วงเยอะ อันนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ คือต้องการความหวานความเปรี้ยวจากเขานะคะ คือมะม่วงพันธุ์กุ้ยเฟยเนี่ยเขาจะมีความหวานฉ่ำอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยนะ แต่ก็เติมเกลือไปอย่างเดียวนะ แล้วก็กวนไปให้เขาเหือดเหือดแห้งๆนะ แล้วก็ใส่โหลไว้นะ ไว้ทานเล่นก็ได้นะ เพราะตอนนี้คงไม่มีมาคงไม่มีแดดตากแน่นอนพี่น้อง ฝนมาทุกวันเนี่ยก็ใกล้ฝนจะมาแล้วเนี่ยระหว่างกวนอยู่ แต่ก็เสียดายเนาะ ยายมาให้เยอะนะ แต่ทำน้ำมะม่วงก็ทำเยอะแล้วนะ นะก็แยมเรายังไม่เคยเรายังไม่ได้ทำเยอะนะวันนั้นทำนิดเดียวลองทำไปนิดนึง แล้วอร่อยนะถูกอกถูกใจ สรุปว่าไม่ทาขนมปังอะส่วนน้อยส่วนใหญ่คือตักกินเลยนะ เป็นเหมือนเยลลี่นะแต่เราไม่ได้ใส่เจลาตินนี่จะใส่ใส่เจลาตินไปเนี่ย ก็ได้นะเออมันก็จะเป็นแยมแบบแข็งๆขึ้นมาอีกหน่อย แต่ไม่ต้องนะพี่น้องเราไม่ได้ทำขายเนาะ เราทำแบบกินเอง คนบ้างหยุดบ้างก็ได้นะ คนช้าคนเร็วสลับกันไป โอเคแล้วดำหยุดคลิปไว้ก่อนนะฮะ แล้วดำกวนไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวพอเหือดๆแล้วเดี๋ยวเรามาต่อคลิปกันนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวลองชิมแป๊บนึงนะ อืม อืม อันนี้จะออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะเปรี้ยวหวานนะ ครั้งที่แล้วมันจะหวานจัดเพราะว่าครั้งนี้อาจารย์ใส่เป็น ใส่เป็นแบบว่ามะม่วงที่แบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสุกฉ่ำมากอะสุกแต่ไม่ฉ่ำมาก ต้องการจะตัดเขาเนาะแล้วก็เวลาปั่นนี่ก็ไม่ได้ปั่นละเอียดมากนะ ต้องการให้เห็นเนื้อเขาด้วยเนาะ แบบเคี้ยวแล้วเจอเนื้อเขาด้วยหยาบๆ โอเค เดี๋ยวกวนไปอีกสักแป๊บหนึ่ง ให้เขาเหือดเหือดลงอีกหน่อย เก็บไว้ทานเล่นพี่น้อง ตัดเกลืออย่างเดียวนะแต่ถ้าเอ่อชาดำก็มีน้ำหวานเยอะแล้วเนาะอันนี้ก็คืออยากจะแบบอมเปรี้ยวอะค่ะ อยากทานแบบหวานอมเปรี้ยวนะไม่อยากจะหวานจัดๆนะคะก็จะไม่ใส่น้ำตาลเนาะ บอกกันไปแล้วนะเมื่อกี้นะชาดำจะทำคลิปแบบว่า ทำคลิปแล้วก็มาต่อทำคลิปแล้วมาต่อไงพี่น้องบางทีอาจจะพูดซ้ำอย่าว่ากันนะ โอเค ดูเพลินๆกันไปแล้วกัน โอเคค่ะพี่น้องนะให้ลูกชายมาช่วยกวนให้ แห้งเหือดแล้วเนี่ย <laughs> หนึ่งในสามนะคะ คือ ลดลงมาหนึ่งในสามของ ของมะม่วงก็ถือว่าโอเคแล้วนะแสดงว่าจบภารกิจอันนี้ไว้เท่านี้นะคะเชตัมก็คงจะไม่ได้กรอกโชว์หรืออะไรนะอันนี้ก็คือมันมืดแล้วนะเชตัมจะไปภารกิจอื่นต่อแป๊บหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาเชตัมจะมาไลฟ์ตอน ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีด้วยเนาะช่วงนี้ส่งพลังงานกันนะคะ หนูน้ำทับทิมเสร็จแล้วในขวดเนี่ย เนาะ เนี่ยในขวดเนี่ยใส่ขวดเนี่ยในขวด แล้วหนูก็ใส่ตู้เย็นเลยจ้ะ เนี่ยหนูลองชิมดูก่อน อันนี้สดนะคะทับทิมสดสด โอเคอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ แยมมะม่วงค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เอาไว้ทานเล่นก็ได้นะ ไม่ต้องทานขนมปังก็ได้นะ เอาไว้ทานเล่นๆใส่โหล อันนี้มีงานฝากหนูด้วย ใส่โหล เดี๋ยวพอเย็นแล้วฝากใส่โหลนะคะ เดี๋ยวแม่ไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ไปก่อนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า สวัสดี สวัสดีค่ะ อันนี้ยกลงจากเตานะ แล้วเดี๋ยว คนคนคนตรงนี้ต่ออีกแป๊บหนึ่ง ขออภัยนะพี่น้องค่ะ ไม่ได้กรอกไม่ได้อะไรให้พี่น้องดูนะ โอเค ไม่ได้กรอกไม่อะไรให้ดูเนาะ เนี่ยสีสันสวยงามมากเลยพี่น้อง หนูลองหนูลองกรอกให้ดูสักกระปุกสิหนู เดี๋ยวก่อนที่แม่จะออกไปนะเนาะ เดี๋ยว นี่สวยงาม นี่มันคลายความร้อนนะฮะแล้วเดี๋ยว
ยังอยู่ใช่ไหม
นี่น้องอยู่ตรงนี้ น้องอยู่ตรงขาแม่เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวลองชิมแป๊บนึง ชิมตอนนี้แป๊บนึง อืม อร่อย อร่อยมาก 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 โอเค อันนี้ก็วานลูกสาวมาช่วยกรอกใส่โหลให้หน่อยแป๊บนึง ไม่เป็นไรค่ะเลอะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดทีหลังได้ โอเคค่ะ นี่แหละการถนอม อาหารไว้กินนะคะยามว่าง โอเค เดี๋ยวก็เช็ดปากขวดให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาแช่ตู้เย็นนะคะ ที่เหลือก็ทานได้เลย โอเคค่ะ ไปแล้วนะพี่น้องค่ะ เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ